สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายตัวเอง เนี่ยนะครับซึ่งมีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ของเขา เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ การออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองที่อยู่กลางกรุงเคียฟนั้นเนี่ยครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า กองทัพยูเครนนั้นได้มีการยอมจำนนต่อกองกำลังของรัสเซีย แล้วก็ตัวเขาเองนั้นถูกควบคุมตัว
Доброго ранку,
คณะรัฐบาลของ
українці.
ยูเครนนั้นถูกควบคุมตัว
Зараз дуже багато
แล้วก็ครอบครัวของเขา
інформації,
หนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเขาย้ำว่า
про
ทั้งหมด นั้น
нашу армію,
ที่มีการสื่อสารออกไปเป็นข่าวปลอม
наші я тут,
ทางด้านผู้นำยูเครนนั้นก็บอกว่ามีข้อมูลเท็จมากมายในโลกออนไลน์ที่บอกว่าตัวเองนั้นเรียกร้องให้กองทัพ
Зброя – це наша
วางอาวุธและให้มีการอพยพ
право, це наша
แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นยังอยู่ที่นี่
земля, наші
เราจะไม่วางอาวุธ
все це
เราจะปกป้องประเทศของเรา
ось.
โดยทางด้านผู้นำของยูเครนนั้น ได้พูดขณะถ่ายคลิปวิดีโอที่อยู่บนถนนเส้นหนึ่งในกรุงเคียฟ ซึ่ง
Всім добрий вечір.
โกโรเดสกี้เฮาส์เนี่ยนะครับเป็นฉากหลังอยู่
Президент тут,
ทั้งนี้เนี่ยนะครับผู้นำยูเครน
прем'єр-міністр тут,
วโลดิ
Поляк,
วโลดิเมียร์เซเลนสกี้อายุ
президент
สี่สิบสี่ ปีผู้นี้เนี่ย
наші
โพสต์เฟซบุ๊กของเขา
тут, громадяни
ในการเดินออกตามท้องถนน บอกว่านี่เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวยูเครน
нашу незалежність
พร้อมทั้งบันทึกภาพวิดีโอ
держави.
โดยในคลิปดังกล่าวมีบุคคลซึ่งเป็นผู้นำ
Наші
ระดับสูงของรัฐบาลยูเครน ประกอบไปด้วย
слава нашим захисникам.
หัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาทำเนียบประธานาธิบดี โดยช่วงหนึ่งทางด้านผู้นำยูเครนนั้นก็บอกนะครับว่าสวัสดีตอนเย็น หัวหน้าฝ่าย ก็อยู่ที่นี่หัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดีก็อยู่ที่นี่ นายกรัฐมนตรีก็อยู่ที่นี่ ที่ปรึกษาทำเนียบประธานาธิบดีก็อยู่ที่นี่บอกพวกเราอยู่ที่นี่ทหารของเราอยู่ที่นี่พลเมืองของเราอยู่ที่นี่และเราก็อยู่ที่นี่เช่นกันเราต้องปกป้องอิสรภาพของเรานั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกียรติของเรายูเครนจงเจริญ นั่นคือเป็นสิ่งที่ ผู้นำยูเครนนั้นเนี่ยนะครับได้ออกไปโพสต์ ในขณะที่สื่อตะวันตกนั้นรายงานข่าวนะครับว่าผู้นำยูเครนยังปฏิเสธข้อเสนอของสหรัฐที่จะช่วยพาเขาอพยพออกจากยูเครนโดยทางด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นบอกว่าการต่อสู้จะอยู่ที่นี่เราจะต้องการกระสุนหรือไม่ใช่กระสุนนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ต้องการเดินทางออกจากที่นี่ ในขณะที่ทางด้านวอชิงตันโพสต์ยังอ้างเจ้าหน้าที่สหรัฐและก็ยูเครนบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นยังเตรียมการที่จะช่วยเหลือผู้นำของยูเครน และก็มีรายงานด้วยว่าผู้นำยูเครนนั้นเนี่ยครับยังได้รับเสียงชื่นชมจากโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากจากความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญในการตอบโต้การรุกรานของรัสเซียก็ดูแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็ ยืนยันว่าจะไม่หนีไปไหนแล้วก็มีการออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับว่าตัวเองนั้นยังคงต่อสู้กับบรรดาชาว ยูเครน อย่างต่อเนื่องครับ